สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่พลอยลงมาข้างล่างมาหาซื้อยำ วันนี้อยากทานยำ เออมาหาซื้อยำกิน ที่พี่พลอยอยู่ข้างบนนี้ อยู่ข้างบนนี้ ก็ อันนี้บริเวณที่พี่พลอยอยู่ แต่พี่พลอยจะพาเดินไปหาเพื่อน เดินออกมาออกกำลังกาย มาหาซื้อยำ ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดู นี่พี่พลอยอยู่ ที่พี่พลอยอยู่ นี่สวนผัก สวนผักที่พี่พลอยทานทุกวัน หนิง ทำอะไรเหรอจ๊ะ
อื
<laughs> ขอถ่ายคนสวยหน่อย
มถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายไปไหนพี่
นี่ วันนี้เขา ทำร้านใหม่นะคะเนี่ย สวย
อืม
สวยนะคะเนี่ย ร้านซักรีด
เลยดี
ร้านซักซักรีดเรื่องเพื่อนพี่พลอยเอง ออกมาซื้อยำไง ลงมาซื้อยำ สั่งยำก็เลยเดิน
อ๋อ ถ่ายเล่น
ถ่าย
จ้ะ
ถ่าย YouTube ป้าไปไหนอะ ป้ากับลุงอะ
แม่อยู่ในบ้านแม่น่าจะนั่งดูข่าว
อ๋อ ข่าวเมื่อวานเนาะ ตอนที่พี่พลอยอยู่ เงียบ หรือว่าคนยังไม่ตื่นเนี่ยก็ไม่รู้ แล้วก็เดินถ่าย ขี้เกียจเดินออกไปข้างนอก เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่า เดี๋ยวตอนบ่ายๆ พี่พลอยว่าจะเดินออกไปข้างนอก ตอนบ่ายๆว่าจะเดินออกไปข้างนอก กินข้าวยังหนิง
เอ่อไอ้นี่เลยพี่ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย
เหรอ
พอดี เอ่อรัชชาทักมาก็เลยคุยกับเขานิดหน่อย
อ๋อ
เขาอยู่ออสเตรีย เขากำลังจะไปเดินทางไปเที่ยวเมืองอะไรเขาก็ไม่รู้
นัชชะ อ้าวไปอีกแล้วเหรอ
ใช่เขาไปรอบสองเขาไปเมื่อต้นเดือนเนี่ยไปเมื่อวันที่สี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เออ อ๋อเมื่อตอนตอนนั้นตอนนั้นก็กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วแล้วก็ไปอยู่บ้าน
เออ
แล้วก็บินไปเมื่อวันที่สี่เดือนที่แล้วเนี่ย
เออประเทศ
กลับ
ประเทศเก่าอะนะ
ใช่ก็แฟนคนเดิม
อืม อืม
ก็คงจะคนนี้แหละก็คงจะอนาคตน่าจะเป็นคนนี้แหละ
เออใช่ใช่ อืม
แล้วก็น่าจะกลับสามสิบเอ็ดสิงหาเห็นว่างั้น
ไปอีกกี่เดือนไม่รู้
สามเดือน ไปสี่ไงไปไปสี่เดือนที่แล้วแล้วกลับสามสิบสิงหา
อืม ถามว่าก็โอเคอะถ้าเกิดว่าถ้าไปแบบนี้แล้วน่าจะโอเคนะ
ใช่ใช่ ใช่ไปสองครั้งแล้วเขาก็น่าจะคงน่าจะเลือกคนนี้แหละน่าจะน่าจะเป็นคนนี้แล้วล่ะ
อืม อืม
คิดว่าอย่างนั้น
เขาคงโอเคอะปูทางไว้นะปูทางไว้นะจะได้เอาหนิงไปด้วย
อ่ะ เห็นบอกว่าจะแน่นอนจะมาเดือนธันวากันนี่
อืมอืม
มากันกับเพื่อนเขาด้วยเห็นว่าเขาจะ แต่แฟนนชาคนเนี้ยเขาอยากมาอยู่เมืองไทย
อืม
เขาอยากมาอยู่เมืองไทยเขาอยากมาทำอะไรที่เมืองไทยอะไรเงี้ยอยากมาดูก่อนถ้าทำได้ก็ก็ทำแต่ถ้าทำไม่ได้ก็
อืม
ก็อยู่อยู่ที่บ้านเขาเพราะว่าเขาอยู่ที่บ้านแม่เขาด้านล่างเขาปกตินี่เขาเปิดเป็นร้านไงแต่ว่าร้านเนี่ย
อื ม อืม
ร้านอาหารร้านของเขามันก็จะประมาณมันช่วงโควิดอะเนาะ
อืม
มันก็จะเปิดขายแต่เฉพาะเพื่อนๆกันเองมันไม่ได้รับ
อืมที่ไหนเปิดที่ไหนอ่ะ
คนอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
เปิดที่ไหน
เขาเปิดเขาก็เปิดด้านล่างไงเพราะว่าเมืองนอกเขาบ้านเขาจะมีหลักบ้านชั้นใต้ดินใช่ไหมเขาก็เปิดร้านอยู่ชั้นใต้ดิน
อ๋อ อ
แล้วก็ช่วงโคืวิดเดี๋ยวมันก็คือไม่เขาก็ไม่ค่อยได้รับคนข้างนอกก็คือจะเป็นกลุ่มเพื่อนเขาที่ทำงานเพื่อนแฟนเขาอะไรเงี้ย
ม ปูทางไว้
แต่ว่าแต่แฟนเขาก็เห็นว่าเห็นเนี่ยนะชาบอกเดือนธันวานี่มาแน่นอนเขาจะมาสามเดือนแฟนเขาเขาอยากมาดู อะไรแบบเนี้ย
ปูทางไว้ปูทางไว้
ก็ หวังอย่างนั้นแล้วก็แกล้งแซวๆอยู่
อืม
แซวๆเขาบอกว่ามีมีเพื่อน แฟนแฟนเขาอะแฟนของนชาเขา เขาคุยกับเพื่อนเขาว่าแหละ
อ่า
อ่าเขาจะจะพาเขาจะ
อ่า
แนะนำหนิงอะคือ
อ่า
คือเคยคุยกันแล้วเขาจะพามาหานี่แหละ
อืม
แต่ก็ไม่รู้จะชอบกันหรือไม่ชอบกันก็ว่า
ว่างยังเนี่ย เสร็จงานหรือยังเนี่ย ถ้าเสร็จแล้วจะได้
ถามมาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากนึกอะไรได้ก็ทำพี่แต่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะขี้เกียจเพราะว่าสอนลูกเรียนออนไลน์เพราะว่าต้องคอยดูลิงก์เพราะว่าลิงก์มันเปลี่ยนวิชาเป็นวิชาเลยเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนเรียนอะ
อืม ไม่จะได้ลงมาหา
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆให้ลงมา
โอเคจ้ะจ้ะ
อืมช่วงนี้อะเนาะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยลงมาแล้วกัน
อืม อ่าฮะ
ให้เพื่อนสอนให้เพื่อนทำปก YouTube ปก YouTube ให้ <laughs> สวยนะดอกไม้สวย ดอกไม้สวย อันนี้ฝั่งนี้ที่พี่พลอยพักพี่พลอยพักอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ที่พี่พลอยพักอยู่ฝั่งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยมาซื้อยำแล้วพี่พลอยก็จะมาทานข้าวก่อน วันนี้ วันนี้ จะไปไหนดีเห็นป้าบอกว่าเดี๋ยวจะพาเดินไป ทะเลจะได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่านั่งรอ นั่งรอทานข้าว นั่งรอทานข้าว อุ้ย อิ่มแล้วเหรอป้า
อิ่มแล้ว
นั่งรอลุง นั่งรอลุงทำมีขนมอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวจะซื้อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ้า เหมือนเดิมจ้า หาซื้อขนมไปทานดีกว่า ขนมอะไรดี
เป็น เอ เอฟ ซี เหรอ
ซื้อขนมดีกว่า ขี้เกียจลงมา หาซื้อขนมไปทาน
เรื่องของคุณภาพอากาศคุณวราวุธเองพูดถึงที่โรงงานเหมิงจี้เหมือนกันนะคะบอกว่าตอนนี้อากาศเนี่ยอยู่ในระดับที่ปลอดภัยเพราะว่าปริมาณสารพิษที่น้ำเนี่ย
มันร้อนจริงๆนะพี่พลอยก็ไม่อยากออกไปไหน
ลอยขึ้นไปสูงมาก แล้วก็ลอยไปไกลมันไปกระจายตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยท่านบอกว่าก็ยังมีความเป็นห่วงนะคะ
คลิปนี้อย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ข้างล่าง
บ๊าย
ยังไม่อยากให้เข้า
พี่อยากกินได้
บายจ้า
พื้นที่ ขอให้รอจนสถานการณ์นิ่งก่อน
กาแฟได้
เดี๋ยวตอนนี้ให้เดิน